Good morning everyone ค่ะ Welcome to Study with Teacher Boom again นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะป สาม นะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ ในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ มีทั้งหมด five step หรือว่า ห้า ขั้นตอน นักเรียนมีความรู้กันมากน้อยแค่ไหน อย่าลืมไปประเมินตัวเองด้วยนะคะ คุณครูบุ๋มได้ทำใบงานเอาไว้ให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่มีความ continue นะคะสำหรับคลิปที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือ scientific process นะคะ มันมีอยู่ สาม ประเภทใช่ไหมลูก วันนี้ Teacher บุ๋มก็จะมาต่อเลยนะคะ ก็คือเป็นประเภทที่สองนะคะ ก็คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่า science process skill skill ในที่นี้ก็คือทักษะนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีความหมายว่าอย่างไรนะคะอ่ะเรามาดูความหมายกันก่อนนะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือ ความสามารถแล้วก็ความชำนาญในการหาคำตอบในการแก้ไขปัญหาให้มันมีความถูกต้องลูก ซึ่งกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นี้เนี่ยมันมีความจำเป็นมากๆ เวลาเราทำการทดลองใช่ไหมคะ จะช่วยให้เราเนี่ยหาความรู้ได้อย่างเป็นระบบและถูกต้อง ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั้นนะคะ จะมีอยู่สองขั้นด้วยกันนะคะสองขั้นนี้มีอะไรบ้างสองขั้นก็คือขั้นแรกขั้นพื้นฐานจะมีอยู่ทั้งหมดแปดทักษะลูก ขั้นต่อมาก็คือขั้นสูงหรือว่าขั้นผสมจะมีอยู่ทั้งหมดหกทักษะรวมกันแล้วนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสิบสี่ทักษะด้วยกันอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าทักษะขั้นพื้นฐานนี้นะคะมีอะไรบ้างอ่าเรามาดูกันเลยลูก ทักษะแรกเลยก็คือทักษะการสังเกต ทักษะการสังเกตถือว่าเป็นทักษะแรกเลยนะคะ ที่เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยๆได้ ต้องเริ่มจากการสังเกตก่อนนะคะว่า เอ๊ะ เราเห็นอะไรรอบๆตัวเราบ้างนะคะ โดยอาศัยสัมผัสทั้งห้าของเราหูตาปากจมูกและผิวกายใช่ไหมลูก ในการที่จะสังเกตและทำให้เราเกิดปัญหานั่นเองอ่าทักษะต่อมาก็คือทักษะการจำแนก ทักษะการจำแนกนี้ก็คือการจัดกลุ่ม การแบ่งกลุ่ม แต่เราจะต้องมีเกณฑ์นะคะอ่าต่อมาทักษะที่สามก็คือทักษะการวัด วัดแล้วเราก็จะได้ทักษะที่สี่ก็คือทักษะการใช้จำนวนนะคะก็คือตัวเลขนั่นเอง ทักษะที่ห้าก็คือทักษะการลงความเห็นจากข้อมูลลูกได้ข้อมูลมาแล้วนะคะเราก็มาลงความคิดเห็นว่าการรวบรวมข้อมูลของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างถูกต้องไหมมันไปเสริมกับสมมุติฐานของเราที่ตั้งขึ้นหรือเปล่านะคะต่อมาทักษะที่หกก็คือทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลอันนี้เราจะสื่อความหมายได้แบบไหนพอเราสรุปผลได้แล้วนะคะสรุปผลได้แล้วผลนั้นน่ะเราอาจจะมาจัดกระทำในรูปแบบของกราฟในรูปแบบของแผนภูมินะคะหรือว่าในรูปแบบของแผนภาพก็ได้อ่าทักษะที่เจ็ดนะคะก็คือทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาและทักษะสุดท้ายนะคะขั้นพื้นฐานก็คือทักษะการพยากรณ์ซึ่งทักษะนี้นะคะก็คือก็อาจจะเกิดจากการที่เราคาดเดาคาดคะเนคำตอบของปัญหาที่เราจะศึกษาใช่ไหมคะนี่ก็คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานแปดทักษะนั่นเองอ่าต่อมานะคะทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะขั้นสูงหรือว่าขั้นผสมนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดหกทักษะด้วยกันมาเรามาลุยกันเลยนะคะว่าในแต่ละทักษะนั้นมีอะไรบ้างที่นักเรียนจะต้องมีนะคะอันแรกเลยก็คือทักษะการตั้งสมมติฐาน ครูบุ๋มบอกแล้วพอเรามีปัญหาปุ๊บเราระบุปัญหาได้แล้วนะคะเราจะต้องมีทักษะการตั้งสมมติฐานก็คือการคาดเดาการคาดคะเนคำตอบนั่นเองว่ามันใช่แบบนี้ไหมเราสามารถคาดเดาคาดคะเนคำตอบเนี่ยเอาไว้หลายๆข้อได้นะลูกเผื่อว่าข้อนี้ทดลองแล้วมันไม่ใช่ มันก็ต้องมีข้อที่สองถูกไหมคะอ่าต่อมาทักษะที่สองก็คือทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการในการทำการทดลองของเราในห้องเรียนในคลาสของเราใช่ไหมลูกมันจะต้องมีคำจำกัดเฉพาะในการทดลองของเราเพื่อให้เพื่อนๆในกลุ่มเข้าใจความหมายว่าเราจะมีการกำหนดคำคำนี้ขึ้นมานะมันมีความหมายว่าอย่างไรเราจะต้องมีการกำหนดนิยามความหมายไว้นะคะเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจ พร้อมกันแล้วเหมือนกันนะคะอันต่อมานะคะทักษะที่สามก็คือทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปรในการทำการทดลองของเรานะคะลูกนักเรียนจะต้องรู้จักตัวแปรอยู่ทั้งหมดสามตัวด้วยกันตัวแรกเลยคือตัวแปรต้น ต่อมาตัวแปรควบคุมและตัวแปรสุดท้ายคือตัวแปรตามนะคะสามตัวนี้จะอยู่ในขั้นตอนของการทดลองของเรานะคะมันจะต้องมีอ่าต่อมานะคะทักษะที่สี่ก็คือทักษะการทดลองเข้าสู่การทดลองแล้วลูกเข้าสู่การทดลองอย่างที่เราแบบตั้งสมมุติฐานไว้มาเรามาทำการทดลองกันว่าสนับสนุนมา support ซิว่าสมมุติฐานของเราที่ตั้งขึ้นถูกต้องไหม อ่าโอเคค่ะ ทักษะที่ห้าก็คือทักษะการตีความหมายของข้อมูลและลงข้อสรุป ผลการทดลอง finish แล้ว เราก็ต้องเอาข้อมูลนั้นเนี่ยเอามาสรุปผลว่ามันสอดคล้องกับสมมุติฐานของเราที่ตั้งขึ้นใหม่นั่นเอง ต่อมานะคะ ทักษะที่หกก็คือทักษะการสร้างแบบจำลองอย่างที่ครูบุ๋มบอกไปแล้วว่าได้ผลมาปุ๊บนะคะ เราก็มาแปลนะคะ มาแปลความหมายของผลการของเราเนี่ยในรูปแบบต่างๆลูกในรูปแบบของแผนภาพ แผนภูมิ ตารางหรืออาจจะมาเป็นกราฟก็ได้ แล้วแต่การทดลองของนักเรียนที่นักเรียนกำลังจะทำอยู่นั่นเอง โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สองขั้นนะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ ทักษะ นี่ก็คือนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยๆ หรือว่านักเรียนนะคะ ที่อยู่ในคลาสที่กำลังทำการทดลองที่จะต้องมี ถามว่าครูบุ๋มคะหนูจะต้องมีทั้งหมด สิบสี่ ทักษะเลยไหม ไม่ลูก เราไม่ได้มีครบทั้ง สิบสี่ ทักษะแน่นอน เพราะว่าในในระดับที่เราเรียนสูงขึ้นปเกรด อ่า four five six เราก็จะต้องมีการพัฒนาทักษะไปมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับเรานี้ก็ก็ยังเป็น basic อยู่ลูกแค่ five step ห้า ขั้นตอนพอนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของประเภทที่สามจำได้ไหม ประเภทที่สามก็คือจิตวิทยาศาสตร์อ่า ประเภทที่สามนี้นะคะ เรามาดูกันว่าหมายความว่าอย่างไรอะครูบุ๋มจิตวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ จิตวิทยาศาสตร์ก็คือลักษณะหรือพฤติกรรมของแต่ละบุคคลที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนเอาง่ายๆเลยค่ะ เวลาเราทำการทดลองในคลาสของเราใช่ไหมคะ เราจะต้องทำการทดลองแบบเป็นกลุ่มอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะอะไรบ้าง เวลาทำการทดลองเนี่ยมีลักษณะแบบไหน เป็นมีมีแบบเป็นจิตวิทยาศาสตร์ข้อไหนบ้างที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ อ่า มีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือความใจกว้าง นักเรียนจะต้องเป็นบุคคลที่ยอมรับนะคะ ความคิดเห็นของเพื่อนๆ พูดง่ายๆ เวลาเราทำการทดลอง ตอนที่เราจะสรุปผลแล้วเนี่ย เราจะต้องมาจอยความรู้มาจอย knowledge กันนะคะ ไม่คิดว่า <laughs> ความคิดของฉันจะต้องใหญ่ที่สุด จะต้องถูกที่สุด ไม่นะคะ อ่า อันต่อมาก็คือความละเอียดรอบคอบนะคะ ความละเอียดรอบคอบนี่สำคัญ โดยเฉพาะขั้นของการสรุปผลนะคะ นักเรียนจะต้องมีความรอบคอบ จะต้องมีข้อมูลมา support มาสนับสนุนว่าการทดลองของเราเนี่ยมันสอดคล้องกับสมมุติฐานที่เราตั้งขึ้นมาต้องละเอียดมากนะคะ ต่อมาก็คือความมีเหตุผล มีเหตุและมันก็มีผลใช่ไหม เวลาเราไปดูข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าจากแหล่งข้อมูลต่างๆที่เป็น textbook นะคะ มันออกมาแล้ว มันอาจจะไม่ได้ support กับกับการทดลองของเรา เราก็ต้องมีเหตุผลนะลูก แล้วก็ต้องเปิดใจด้วยว่าเฮ้ยมันมีหลักฐานใหม่เกิดขึ้นนะ เราจะต้องเอาเอาเอามาสนับสนุนให้มันเพียงพอนะคะ อ่าจิตวิทยาศาสตร์ข้อต่อมาก็คือความเพียรพยายามในการทำการทดลองลูกครูบุ๋มเชื่อว่าการทดลองของเราเนี่ยมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะมีอุปสรรคมันอาจจะมีสิ่งที่เราแบบโฮ้ยทำไมมันไม่ได้ผลการที่เราผลการทดลองที่เราคาดเอาไว้เราอย่าท้อแท้นะเราจะต้องมีความแน่วแน่แล้วหาคำตอบให้จงได้นะคะอ่าอันต่อมาก็คือความรับผิดชอบอันนี้สำคัญมากในการทำการทดลองเราจะต้องมีมีมีความแบบแน่วแน่ไม่ละเลยไม่วอกแวกไปทำกิจกรรมอื่นนะคะเดี๋ยวการทดลองของเรามันอาจจะคลาดเคลื่อนได้และอันสุดท้ายนะคะจิตวิทยาศาสตร์อันสุดท้ายเลยคือความซื่อสัตย์นะคะนักเรียนจะต้องไม่มีความแบบลำเอียงหรือมีอคติต่อข้อมูลเฮ้ยมันไม่เราว่ามันเป็นแบบนี้มันไม่ใช่นะคะเราจะต้องมีความซื่อสัตย์เวลาเราบันทึกผลนะคะให้มันถูกต้องข้อมูลนั้นๆก็จะได้ไม่ไม่แปรเปลี่ยนไปนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้มีสองประเภทที่ Teacher บุ๋มเอามาฝากนะคะก็คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะหรือ Science Process Skill ค่ะแล้วก็เรื่องที่สามประเภทที่สามก็คือจิตวิทยาศาสตร์นะคะหรือ Scientific Mind นักเรียนเข้าใจไหมเอ่ยนะคะอย่าลืมนะนักเรียนดูคลิปเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนนำความรู้ที่ Teacher บุ๋มเนี่ยสรุปย่อๆเอามาให้นะคะเอาไปทำใบงานของ Teacher บุ๋มด้วยมีความไม่เข้าใจอย่างไรอย่าเพิ่งท้อแท้นะอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เอามาใช้นะคะ five step นะลูกแล้วเดี๋ยวถ้าอย่างไรแล้วนะคะเราจะเจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้านั้น Teacher บุ๋มจะมีอะไรมาฝากเด็กๆนั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ See you again next clip บ๊ายบายค่ะ Fighting นะคะเด็กๆ